มันรอบไหนนะ4 ทุ่มใช่ไหม ที่เดือดๆอ่ะ
ใช่พี่สี่ทุ่มสี่ทุ่ม ไม่ขึ้นบวกหกเลย
เออ
<laughs> สามกองอยู่แต่บวกห้า
อ้าวนี่ไงเสื้อตัวนี้สีดำ แบบที่เวทเขียน เสื้อตัวนี้สีดำ ไอเนยไก่เชือกไปหวดคากบ่ายมาเนี่ยอุตส่าห์อัดคลิปมาให้ดู
Double Infinity 2015. Let's go back to 90s. Jump around. Yeah, jump up and get down. <laughs> You know this is LDH. Buckle up, buckle in, 勝利への道ない近道、険しい、厳しい足なんてパンパン、膨らんだバックパック、地道にコツコツ気力 like a pump up. Get up, stand up, come on, throw your hands up. 形なぜ feeling 君わかる意味一体何年経ったあの日から今日何が映るさ90年代へのアンサー。
鳴り響く街中へとこの歌詞脳裏に即焼き付けろ。もう止まんない希望新たに挑めに World ここからだ。
เบี้ยว
I came get down, I came get down さあ飛び跳ねろ。 Jump along, Jump along, Jump up get down, Jump along, Jump up get down, Jump along, Jump up get down さあ飛び跳ねろ。
เฮ้ย2 เก็บ 4เลยเหรอเวอร์ไป เสื้อตัวนี้สีดำ จำไว้เสื้อตัวนี้สีดำดู คูแต่จริงกระดุมเป็นสีขาวน่าจะได้อยู่ปะวะหรือว่าสีดำดีวะ สีดำไม่ใช่ผมบอกให้เอา เทาเดียวกับคาเมลอนครับ บอกให้เอาเทาเดียวกับคาเมลอน ไม่ใช่ที่คุยกับเดวันเขาบอกว่า โลโก้ คอปกดำได้โลโก้ดำได้ โลโก้ไม่น่าเกี่ยว เขาดูอย่าเบียวนะขอร้อง เฮ้ย มันเข้าไม่ได้วันเนี้ย ทำไมไม่หนีจากโทนฟ้ากลมดำมืดมือแต่ได้ลอย ไม่ใช่ก็เราก็ใช้สีเทาเดียวคาเมลอนเนี่ย ถ้าคาเมลอนคือคาเมลอนก็ใช้อยู่ปกติไม่มีอะไรแต่ถ้าเราใช้แล้วโดนก็คือแบบอ่ะฮืออ่ะฮือ แค่นั้นอะ